เจ้าที่สามนะมาเสียงแม่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปเห็นมึง
สบายดียามค่ำปะลุงตะเวนกระตกดินแล้ว เบิ่งท้องฟ้างามก็เลย เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเนาะผู้ใดอยู่ ต่างประเทศต่างบ้านต่างเมืองคิดฮอดบรรยากาศทงไฮ่ทงนา นี่แหละวิวนี่ล่ะปะลุงเอ้ย
หุงเจ้าดิหุงเจ้าดิ
ไฟโซลาร์เซลล์
จงหุง จงหุงจงหุงจงหุง
2 3 4 5
ภาคเหลืองกับทางป่า
ไปเบิ่งทางกันทางนั้นอีก อันนี้ก็เทียงหน้าน้อย
หุงเวิร์ด สำหรับหุงเวิร์ดมอนหุงตาทำไง
นี่ทางน้องเขาก็มีอีกอันนึง คำแล้วคอยคำลงแรง นี่ก็มีน้องสองน้อง ปล่อยปูปล่อยปลา เขาเฮากับธรรมดาปีนี้ นี่หุงแล้ว ถึงไฟสีดับแต่ มีโซลาร์เซลล์ ได้หุงได้ ผ่าฝนลงมา น้องเนยกินยังอีกแล้ว
บ่ได้หยุดนะ
บ้านมันส่ง
พ่อดอกจังใหญ่ไว้เนาะปลาลุงกินเก่งนี่แหละใหญ่ไว้
เอาข้าวไปหาเงินหาผัว จริงเหรอ
เขาว่าจักโลสะ
คอยลืมแล้ว จักโล
5 โล
5 โลบ่ นี่กา
ขอบคุณหลายๆนะจ้า
จ้า
ขอบคุณหลายๆนะจ้าคุณยายขอบคุณหลายๆนะจ้าคุณยายให้คุณยายอยู่ดีมีแฮงกระทับเข้มแข็งด้วยจ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
แม่ทางเยอรมันเนาะจัดให้อีกแล้ว ซื้อทุเรียนให้ทุกคนในครอบครัวได้กินฮะก็ไปซื้อมาบางคำมาแหละกับน้องเนย
โอ้ขอบคุณแม่หลายๆเด้อเพิ่นว่าจะซื้อทุเรียนให้กินอีกนะ เลย
จัดเลย3 ลูกเลย
กี้ได้หน่วยละพันเด้
แต่ว่าน้องลีนะเขาเมื่อนอนบ้านเป็นมื้ออื่นน้องลีจังสิได้กินแต่ว่ามื้อนี้สิกินก่อน
เออถือไว้
จักโลก็บ่ได้ติดบังได้นี่
ฮัลโหล
5 กิโล
5 กิโลปลาลูกเอ้ยทั้งเปลือก
โอ้ยคนเดิมมีกันแดมหาปีกับผู้ไปยัง ถึงสั่ง
ปูมันก็ได้สิได้เนาะ
ปา
บ่ได้ติ
ดโถ
เอาน้องนะชูน้องนั่งเด้อ
ลองปอกเบิ้ง
ของทำหน่อยคืออันใหม่อะ
มันเป็นน้ำไหมลูก ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับเร็วๆขอบเรียนขอบคุณ
ครับแล้ว
มันเป็นน้ำ
ครับก่อน ไม่เห็นอะไรหน่อย ไม่เห็นอะไรแล้ว
เฮ็ดให้
มาเอายังห้องบ่
3 ลูกซื้อในหมู่บ้านนี่แหละไปปักซองมื้อนั้นนะถือมาบ่ได้ก็เลยบ่ได้ซื้อ
โลเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้เป็นอะไร
ทั้งเบิดน่ะ 700จักโลเท่าไหร่แล้ว
บ่ ร้อยโลละ140
เอา40
โอ้ยบอกคนดูยิงเด้อน้ำปักคนเด้อ
มัน
ถึงเลย มือก็ไปจิบเลย
หาโล
หาได้หากิโลปะลุงเลย
ถึงกาถึงหน่วย
จิบ
แม่
แม่มันเจ็บ
ทุกเทื่อ
ป๊าดผู้ใหญ่ลี ป๊าดโถ
ตาตัวลูกคือลูกก็เบิ่งแล้วลูก
โอ้ย
ห้ำหมากยังห้ำมันนี่ห้ำหมาก
หาหยัง ทั่ว
หมากยังห้ำจักอยู่
ทุเรียน
โอ้เล็มไปได้เลยโอ้
อย่าเพิ่ม
อย่าพาปัจจัยบ่ได้กินเนี่ยโอ้
เอาไปเล่มมือดมบึง
ย
ยุ่งบ่ได้ขมับจ้ะนะดาตบหน่อย เบิกสิตบให้มัน เบิกสิตบให้
เป็นบ่อยู่ อ้าวไข่ไปยัง
จับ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 
ปลาจะจอกเกียนมาจอกบ่
คือบ่ออกเลย
อย่าใกล้ลูกเบิ่งลูกเบิ่ง
คือบ่ออก
จะต้องปาดจะผีก้อน ซี่เข้าไป นี่ใช่ไหมแกะ น้องน้องน้อง
เบิ่งอย่าคนใกล้เด้อมีหมู
ติดไว้ติดไว้
คือบ่ออกคือเก่า
เลยออกแล้วโอ้มันคานเนาะ
จะติดอีสัง
ทุกคนได้กินป้าถูกคูณใหญ่นี่
เล่ม
โอ้ จะเป็นคักเนาะ
โอ้ห้ามกินก่อนเลยขอบคุณครับก่อน กินเลย
อันนี้หมากหนึ่งนะ
แล้วสองหมาไว้ เลยพามืออื่นพามือละหมากละหมากนะ แม่คนมากินซะ
เป็นบ่จ้า
แชะ
แต่ว่าเนย
ดมดูเดี๋ยวน้ำ
มันก็เกินจริงเพิ่นนะ
หมากมันนกเจ้าเห็นในโทรทัศน์ขึ้นมาหมากใหญ่แท้พวกมันใหญ่
โอ้ยใหญ่จะเกิดทุ่มเงินเป็นพันสองพัน
เราอยู่ไทยเนี่ยมันถือนะ
ดมมึงดูดมมึงดู
โอ้ยน้ำสิปักคนเด้อเด้อเอาออกไปแน่
ดม
เฮ้ยถอยออกไป
กัดเลยมันหน่อย
กัดเลยเด้อเด้อนอนกัดเลยมันเห็น
อ่ะดมมึงดูลูกดมมึงดู
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอให้แม่ร่ำรวยรวยกว่าเก่าเด้อ
แห้งไปละ
คือตุก
เด้อถือควยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
การงานเจริญรุ่งเรื่องเมื่อหนาเด้อ
เละเลยตัวนี้
ขอบคุณค่ะ
ต้องคู่บ่ตัวน่ะ
เรียบร้อย กินกับข้าวเหนียวผู้ที่แซ่บ
เอาข้าวเหนียวมากินซะกินเลยเนาะ เอาแม่ยิบเลยแม่ยิบเอา
เริ่มตุกยิบสิ
ยิบเลย
ยิบ
ทุเรียน ยิบลูกค้ายิบ เอา
กิน
กินลูก
ยังเพิ่นนั่น
แซ่บบ่ โยนให้คุณยายบอกนะ
อืม
โอ้ได้กินน้ำกันเด้อขาดแต่น้องหลีดแล้วจ้ะ
เพิ่นก็จม
มื้อได้กินแน่นอน
เบิ้ง ข้าวเหนียวทุเรียนมันต้องแบบนี้
น้ำผัดทำไมเขา
น้ำมันด้วยที่เผา
กินข้าวเหนียว
มากินกับขาวลองเบิ่ง
หลายคน้ว่าข้าวเหนียวทุเรียนจัดไปนี่แหละคือข้าวเหนียวทุเรียนของแท้
คุย
แซ่บ มึงให้กินข้าวกับข้าวเว้ย
อืม อร่อย
จกเอง
โจเองโจเอง จำเองเด้อ
กินยี่ดอก
จำ
กินทุเรียนน้ำหลังบ่
ให้เอา
แซ่บแล้วกินกับข้าวหน่อย
กินเบิ้ง
กินบ่จะคือหวานนี่ จะคือเขากินหวาน
เห็นเนื้อมันจะโอ๊ย
กัดทุเรียน
มันจะปรับ
หมูมันเนาะ
แต่กะทิไม่ได้แซ่บเนาะ
เป็นได้เสียบไป
แซ่บบ่
คนจะกินไข่ดอก
บ่มากกับบ่
ค่ะ
บ่กินค่ะ เรื่องทุเรียน
มันอ่ะผมจะกินไข่ดอก มันทำบ่อยากบ่
ให้มันจ้ำเลยจี้ จ้ำจ้ำ
แต่คนก็อยากกินซีมข้าวเหนียวทุเรียนลองเบิ่ง ต้องแท้ว่าต้องยังมากมาย
มันอันนี้มันเข้ากันดีเนาะหมังนี่บ้าคือว่าคุ้มค่าหมังนี่ เลยสองหน่วย กินมือละหน่วยเนาะเนย
น้ำคนจะขอบ่แซ่บเนาะ
บางคนนะบ่มักกิน บางคนบ่มิน
มิ้นเขาว่า
มาจับนะ
แต่เคยจะมายังกินมาแล้ว มิ้นและไก่ดังไก่ที่มันเนื้อเปิดกุ้งแซ่บ
เลือกเอาเลยค่ะมันถึงอิ่มก่อนเขาแล้วกัน
จำปลา
ท่านก็เห็นนั่นอยู่ไหมฮะ
ทุเรียนเนี่ยเขาหามกินกับเบียร์ กินแล้วหามไปกินเบียร์ด้วยกินเบียร์แล้วหามมากินทุเรียน พวกนั้นอารมณ์คือกัน
อันนี้อารมณ์มันน่ะ
บอ
มันดันก็บอก
มันสิเป็นแบบความดันเลือดสูง ให้กินกับน้ำอารมณ์กับเบียร์กับแอลกอฮอล์นะ สอกเลยมีสิทธิ์เสียชีวิตเลย
เขาบอกบอก
โอ้ย ดีนี่แล้ว
ลูกขอยกับมัมเอามัมเอา
จำลูกจำจำจำ
แพ้แพ้
นี่ก็น้ำเปล่าได้อยู่จ้ะ
ถือเป็นหยัง
เนี่ยน้ำเปล่าได้น้ำเปล่าบ่ได้มีแอลกอฮอล์บ่ได้มีหยัง
กำลังห่อนกำลังได้นะ
ใช่บ่ลูก ใช่บ่
แซ่บบ่ฮะ
เพิ่นจับจำเอง
นั่นใจนั่นใจเพิ่นก็เห็นหมู่กินนะก็อยากกินน้ำ แซ่บแซ่บ
บ่จำอีกว่าแม่ลูก
แหบกินกับข้าวเหนียว
มันคือว่าคุ้มนั่นแบบว่ามันใหญ่ดีเนาะ ไม่ค้าขายว่าโอ้คือใจคู่ใหญ่เนาะเพิ่นว่า
เอาไปจับเนี่ยเอาข่าวนะ จับเร็ว จับเนี่ย มาเร็ว จับ
จับ เบิ่งเนยดูหันให้ปลาลูกดูโอ้ยปากนุ่มปากเมาอะไรเลย
จำแล้วจำไม่พอบ้างนะ จำไม่พอบ้างนะมาแรงในหมดเต็ม
ไปกินเค้กเลยเห็ด
จะได้กับเต็มลมหมดนะ
นั่งลงนั่งลง
<laughs> ตัวปากมือ เออกินไปเด็กหน่อยอะไรนะเออเขาหน่อยยังกินไปเปื้อนนะเขาหน่อยยังหูจักหัว
เอาไปเปื้อนอันนี้
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงมาห้ามบ่เห็นเปื้อน
เลยบริเปื้อนเลยเนี่ย
แก้มจ้ำ
ไม่แต่เอออยู่กลางคืนนะ
อย่าบ่ต้องกวนเลยเนาะอย่านี้กันยังแซ่บ
นี่คือข้าวเหนียวทุเรียนของแท้ จกข้าวเหนียวมันก็ใส่แล้ว
มีแต่น้องเนยบ่กินทุเรียนเนาะเดี๋ยวบ่กินข้าวเนาะ
กินเขาก็ได้ หาหมอจนงง
เอาไว้แล้วบอกกระบิวน่ะ
ไม่รู้เท่าไหร่
แล้วเขาซื้อมาน่ะ
อืม
มันสลดนะ
ใช่ใช่เลยดิ
มันเป็นแอบมันได้
เปิดไปเลย
ยังไม่ได้บุจัก
มาเลยดิ
ไว้แล้ว
แซ่บหลายกินกับข้าว
อุ้ยปากเปื้อน
มันเลือกถือน้ำมาเลือกหา
ว้าวบริเปื้อนเธอคนสะอาดนี่นะโอ้ย
ไปสิว่าบ้านนอกยาได้นี่ไปกินทุเรียนคือเก่าบ่
ข้าวเหนียวทุเรียน แบบบ้านนอก
เป็นแต่ว่าบ้านนอกแต่ว่าก็กินทุเรียน
แซ่บ
ช่วงราคาก็คือ
กินเปื้อนกูเอ้าอีกเลย
ลดลงจากแต่ก่อนแน่ แต่ก่อนประมาณ800
อืม
อย่ากินน้อยแล้วมันหอมง่ายเด้อ
กินอะไรอะไรเด้อลูกเอาไหนเด้อ เอาละ
เพราะอะไรมัน
กินยังกับบ่แล้วเขาก็ยังกินเนาะ
มันเปื้อนอย่างนั้น อันปั่นข้าวเหนียวอะไร
ไม่เบิดแล้วก็ถิ่มเลยเอ้ย
ไม่บอกพอได้เห็นหรอกกู
ไปดิพี่น้อง อยากไปกินบ่
ไม่จำพอแล้ว เผ็ดจุ่มเผ็ด
โอ้ลืมเขาโกะมา
บ่อิ่มก็เอาอีกเด้อนี่
ป่าอ๋อได้กินก่อน
สาวน้ำไปทิ้งเลย
ไง
มือคนดำ
กินเปื้อนก็ได้ ถ้าหนูกินเอาไว้เปื้อน
แซ่บบ่ ไม่แห้งยาวๆ
ขับมาดิ
เขาให้สิเบิดติ๊บเผยปลาลูกเลย
ขับรถปื้อไปพบหนังเสือ
เปื้อนเลยหอดแก้มหอดตา ไว้เปื้อนเจ้าและแห่งกับเปื้อน
เพิ่นผูกไปคุกขี้ไก่บ่จักอ่ะ
อืม
เนี่ยมั้ง ไอ้พอตั้งน้ำมาล้างไปลูก
แค่บ่
<laughs>
งาม
กินกับเพื่อน
กิ้งรถไปเลย
กินกับเพื่อนพาไปกินเพื่อนคือพน้ำหน่อยคนไปกินเพื่อน
ล้างมือ หน่อย
น่ากิน
ยังเอาไปกินเพื่อนเนาะ
เจอมันหนึ่งปูแค่มันหนึ่ง
เนยมาอีกไหม
ไปไปเสร็จมือสิแพ้โลไป
เอาไหมในหรือไม่เอา บ่เอายัง เอาไปกินเพื่อนจับ
เสร็จไปได้ลูกพี่แค่เสร็จมือ
กินเพื่อนจะเนาะ
มาใส่ถุงดำๆนะมาใส่กาบมันไว้นี่
เอาไปกินเพื่อน
เดี๋ยวว่าได้อย่างนุ่มอยู่แล้ว
ไข่พี่อารมณ์แห้งเลยเนาะ ไข่กลาง พี่อะไรนี่เนาะ
กองของงาม
เนี่ยอีแหละเนี่ยอีแหละ แต่จับแล้วหนึ่งก็มีแห้ง โอ้ย
ที่ว่าเรื่องที่เป็นกระเทย
จ้ะเป็นจ้ะ
มียันว่าอยู่ หาบายแต่ของเขา
กระเทยหาเงินเก่งๆเด้อ เด้อ โอ้
เออเลย
พอกันใหม่เด้อพะลุงกับคุณลาที่มาครับชม
ได้เฮากินเพื่อน
คุณเบอร์สุทุกคน
เฮาไปกินเพื่อน
หัวยังหัวที่สุดนะ